สีขาวไปทางนู้นค่ะนั่งลงสีชมพูนั่งนี่ค่ะ นั่งค่ะ อ่าหัวหน้าทีมใครหัวหน้าทีมมาส่งตัวแทนมาหนึ่งคน หัวหน้าทีมแต่ละสีส่งตัวแทนมาหนึ่งคนเป่ายิงฉุบ
เห็นโกไหม
เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย
มันต้องไว้ฝั่งนู้นดิ ตั้งหลังข้างหลังหลังกล้องหลังโก เห็นไหม
อ่า ยายียาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ่าสีชมพูชนะเตะก่อนค่ะ กรรมการฝ่ายจดแต้มไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการยังไม่พร้อม คุณเอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวจดแต้มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะ สาม
ไม่ตรงเตะให้ตรงลูก เสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลง ใครยังไม่เตะออกไปเตะ ลองลองลูกพยายาม
มีคนดูหนึ่งคน
มองโกไว้
มีคนดูหนึ่งคนแล้ว
นี่ฟังเตะให้ตรงโก
ไอ้นักเราได้นะ
ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับ ไอ้กล้องไอ้ก้าวไลฟ์สดดิก้าว บอกสวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับ
อ่ะพร้อมยัง วอร์มพร้อมเลยนะ กรรมการเดี๋ยวดิยังไม่ได้เป่านกหวีดเลยฟังเสียงนกหวีดก่อน
ที่สีชมพูโหดจังวะ
กรรมการจดแต้มพร้อมเลยนะคะ
คนดูหนึ่งคนค่ะ
ลองเหรอ
ทำไมเขาดูไม่กดไลค์อะ
เขาดู
ไม่เข้า
เขาดู
ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ
อย่าลืม dislike กันนะครับ อืม เราต้องทอดกฐินตอนสองทุ่ม
พร้อมยัง เอายัง
ยังค่ะไปกัปตัน
อุ้ยคนดูสองคน
อยากเอาแต่แรงไงไม่เอาเข้า ลุก เตะให้เข้าประตูไม่ใช่เตะแรง
เห็นปะ
สองคนเร็วไอ้นายสองคนเร็ว
นี่ประตูอยู่นี่ ดูเลยอะ
เออ
จิ้มนะ
ในไลฟ์อยู่
ไม่ดูประตูเลยอะ
ขอคำแบบพ่อๆไม่ได้คำหยาบ
นี่เห็นครูไหมเห็นครูไหม
เราอยู่ในไลฟ์
เห็นครูไหมเนี่ย
สี่คนเร็วไอ้นายไอ้นายสี่คน
โอ้ สี่คนเฮ้ยเฮ้ยสี่คนสี่คน
พร้อมยัง พร้อมยัง
สี่คนไอ้มาสี่คนไอ้เปาไปไหนแล้ววะ เบาๆได้ยิน เปาเปาไปไหน
อย่าออกครับ
เอายัง
ออกโดนตบ
เอาแล้วนะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่าบอก
ก่อนเตะนักเรียนฟังเสียงนกหวีดก่อนนะคะปี๊ดเมื่อไหร่เป่าเตะเมื่อนั้น
ขอหนึ่งด้วย
สีชมพูเข้าไปแล้วหนึ่งแต้ม
โอ้เหลือสามเลยนายเขาออกคนหนึ่ง
เหี้ย
คนที่สองค่ะ
มึงมึงไปข้างหน้าแล้วก็ว่า
ฟังเสียงนกหวีดก่อนฟังเสียงนกหวีดก่อน
ออกเลย ตบเลยดิ
ไหม
แล้วคนเหลือสี่คนก็ดู
มึงไปไหว้ขอพรข้างหน้ากล้องแล้วมึงก็ขอให้คนดูเยอะๆดิ
ว้าวอุ้ยห้าคนแล้วยังไม่ทันได้พูดเลยห้าคนเลย
เดี๋ยวไลฟ์สดขายของอ่ะ
โอ้ห้าคนแล้วห้าคนแล้ว
ไม่เข้า
กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
เฮ้ยห้าคนเร็วห้าคนเร็ว
คนที่สามฟังเสียงนกหวีดก่อนนะคะ
งานเราต้องดีใจ
อย่าดีใจนะเฮีย
ดีใจกับคนว่างงานที่มาดู
พร้อมยัง
เขาทำงาน
คนไม่ไปโรงเรียน
ก็คนดูเป็นผู้สูงอายุ
เฮ้ยใจเย็นดิพี่อยากรู้อีกอะ
เข้าไปแล้ว
ปานิดา
สีชมพูได้สองแต้ม
อ๋อ
ฟังเสียงนกหวีดก่อน ฟังเสียงนกหวีดก่อน
อืมไม่มีแรง
แล้วครูก็เป่าแล้วค่อยเตะ
เข้าไปแล้ว
สีชมพูได้
เต็มเต็มเลยค่ะเต็มตาข่าย
อีกหนึ่งแต้มเป็นสามแต้ม
ไอ้กับไอ้ตาฟิวถอยไปอีก
เหนื่อยไหมสีชมพูอะครูเริ่มมาแล้วครูอะ
ยังฟัง
ไม่ กรรมการเป่ายัง
สาวคนแล้ว
ฟังนกหวีดก่อนให้นกหวีด
ยังค่ะรอกรรมการก่อน
เอาเอาให้ตรงลูก
สีชมพูสู้ไหมเนี่ยสีชมพู
ไม่มีไรเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับ
พร้อมยัง
เรียนเจ็ดดีใจอยู่แล้ว ของเราเรียนแล้ว
เตะแรงๆหน่อยเราอะ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ฟังนกหวีด
เหลือเจ็ดคนเลย
ไอ้นายเหลือเจ็ดคน
อุ้ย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 เข้าไปแล้ว
ได้หนึ่งแต้มสีชมพูได้สี่แต้ม
เราพูด
สีชมพูได้สี่แต้มเอาต่อไปสีขาวนะคะเขาได้สี่แต้มแล้วนะคะ
ก็ดังไหมที่เขาดังไหม
ไม่เข้า
ยิงไม่ตรงประตูนะครับติดเสาไปนิดเดียวนะลูกบาล ลูกที่หนึ่งนะครับต่อไปลูกที่สองครับ เตะมาปั่นเสาใกล้เข้ามา
ไม่เข้า
ออกประตูนะฮะไม่เข้าไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วสีขาวเอาแล้วเอาแล้ว
เริ่มเครียดแล้วคือสีขาวเริ่มเครียด
ช่วยไหมสีขาว
พลาดไปสองลูก
กูขอกูขอให้น้ำเข้าแล้วสีแล้วสีคนหลังเข้าเลย เสมอเลยอ่ะ
กองเชียร์มาแรงครับออกตัวดี แบ็คตกเทไปได้ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มสีขาวได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม
เขี่ยเบาๆเขี่ยเบาๆ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วได้หนึ่งแต้มเป็นสองแต้มครับ
เตะแรงออกอีกหน่อยนึง
สีขาวเริ่มมีกำลังใจกองเชียร์นั้นให้กำลังใจเต็มที่
ไอ้ท้ายกดไลค์ให้เราดิ
เตะเข้ามาออกหลังไปนะลูกนี้พลาดนะครับไม่เข้านะ เริ่มใหม่ครับลูกนี้เป็นลูก
แล้ว
เข้าไปแล้วยังยังนะรอต้องผิดก่อนนะฮะ
เสียงกรรมการก่อน
ใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนนะฮะ นี่ดีกรีนะดีกรีเหรียญทอง
ไม่วันที่ไหนวะ
ดีกรีเหรียญทองนะฮะ อนาคตนะฮะนักเตะทีมชาติ เตะไปเตะไปเตะไปมา เฉียดประตูไปนิดนึงนะฮะ
สีขาวยังสู้อยู่ไหมคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
แข่งรอบเดียวนะครับสีชมพูชนะนะครับได้ไปสี่แต้มนะครับสีขาวได้ไปสองนะครับได้ไปสองแต้มนะครับ
ค่ะ สีชมพูชนะนะคะขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาหน่อย ขอเสียงสีชมพูหน่อยลูก
ครับต่อไปเป็นกีฬาโยนบอลลงตะกร้านะครับนักกีฬาเตรียมความพร้อมนะครับผสมหกคนครับ
คนรถไม่ได้ ไปเขย่า
เฮ้ยมึงไปเขย่ากล้องคนรถเลย
ทั้งหมดนักเรียนนักกีฬาครับลุกครับลุกขึ้นทั้งหมดเลยลูก
กล้องเสียงไป
นักกีฬานักเรียนทั้งหมดลุกขึ้น อ่ะทั้งหมดลุกครับ
ไม่ใช่มันต้องย้ายมันต้องย้าย
ลุกที่จะดูน้องหน่อยลูก อ่ะตั้งแถวหน้ากระดานครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อนเลยมาลูกมา
ดูไม่ได้ คนรถจิ๋ว
นักเรียนเข้าแถวหน้ากระดานครับหันหันหลังมาทางอาคารเรียนลูกหันหน้าไปทางโรงจอดรถครับ อ่ะลูกไปลูกเลย
ยืนยืนยืน
พี่พี่ช่วยคุณครูจัดน้องนะครับพี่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 ปหกพี่พี่ปห้าช่วยคุณครูดูน้องหน่อย พี่พี่ปหกครับพี่ปห้าครับ
มาคนดู
ไม่มีแล้วนะปห้ารอบ
สาวคนสามแล้ว
เอาไป
ดูนะครับ
พี่พี่ปสามปสี่ปสี่ดูน้องหน่อยปสี่จับน้องหน่อยไปจับน้องไปด้านหน้าดูเลย ช่วยจับน้องมาเลยไป อ่ะปสี่ช่วยจับน้องหน่อยครับพี่รถช่วยจับน้องหน่อยลูกช่วยจับน้องหน่อย
ขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยครับ
พี่ข้าวหอมพี่ยาย่าจับน้องหน่อยลูกจับน้องหน่อย
แปดคนเรียบร้อย
พี่
หาย
การทีพี่ก็พบจับน้องหน่อยลูกช่วยจับน้องหน่อยเร็วไปดูน้องหน่อยนั่งหันฮะ
ฮะ ตอบเลย